รายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิ ถ้าคนเราเรียนรู้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องของปริญญาบัตรแต่ไม่ยอมที่จะรับรู้เรียนรู้ในเรื่องราวของปริญญาชีวิต ชีวิตก็จะไม่ปลอดภัย เรารับแต่ปริญญาบัตรไม่พอค่ะ ต้องเรียนปริญญาชีวิตควบคู่กันไปด้วย เพื่อที่จะมีชีวิตอย่างปลอดภัย พบกันได้ที่ช่องทาง Facebook เจนจิเจนจิ เพจ เจนจิเจนจิแฟนเพจ TikTok ช่องเจนจิ YouTube ช่องเจนจิ หรือพิมพ์รายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิก็ขึ้นแล้วค่ะ อ่ะยังพอจำกันได้ไหมว่าเมื่ออดีตเราเคยได้ชมรายการรายการหนึ่งค่ะ น่าจะเป็น ยี่สิบ ปีละ ชื่อว่ารายการจันทร์กระพริบ แล้วก็มีพิธีกรชายท่านหนึ่งค่ะ ดังมากเลย ท่านเป็นถึงด็อกเตอร์เจนจิขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะคะ เพราะว่าเป็นการให้เกียรติท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านณวันนี้พิธีกรชายท่านนี้ได้เสียชีวิตลงไปหลายปีแล้วค่ะ ด้วยโรคร้ายมาฆ่าชีวิตไปก่อนวัยอันควร ก่อนท่านที่จะเสียชีวิตลงไปช่วงที่ท่านได้ทำการรักษาตัวอยู่ ท่านได้เขียนบทความขึ้นมาค่ะว่าตัวท่านเองได้เรียนจบปริญญาบัตรมาหลายใบ ท่านเป็นถึงด็อกเตอร์ แต่ปริญญาหนึ่งฉบับที่ท่านเรียนไม่จบคือ ปริญญาชีวิต นี่แหละค่ะ เป็นเหตุผลที่เจนจีนำเรื่องราวของท่านมาเล่าในเบื้องต้น หลายๆคนได้ปริญญาบัตรมาหลายใบ เรียกว่าวิชาที่มีชอช้างหนึ่งตัว นี่คือความรู้ที่จะนำไปประกอบสัมมาอาชีพ ให้ดำรงชีวิตอยู่ต่อไป แต่ลืมที่จะเรียนรู้วิชาที่มีชอช้างสองตัว ให้ได้ปริญญาชีวิต เพื่อให้เข้าถึงความเป็นจริงของชีวิต สิ่งที่เจนจิได้เรียนรู้จากสหปฏิบัติ University โดยมีครูอาจารย์ คือท่านอาจารย์ธวัชคณิตกุล คอยพร่ำสอนให้เจนจิได้เข้าถึง แล้วก็เข้าใจกับคำว่าวิชาชอช้างสองตัว อยู่เป็นนิจสินนั้น ก็เพราะว่าวิชาชอช้างสองตัวนี้แหละค่ะ มันไม่มีในตำราเรียนตามโรงเรียนหรือว่าตามมหาวิทยาลัยต่างๆ คำว่าวิชาชอช้างสองตัวนี้ละค่ะ มันไม่สามารถตั้งเป็นหลักสูตร หรือว่าเป็นมาตรฐาน หรือเป็นหลักเป็นฐานไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายรับรอง หรือกระทรวงศึกษาธิการรับรอง เจนจิถึงนำมาเล่าสู่กันฟังในลักษณะให้มันเป็นความบันเทิงเชิงเรียนรู้ เพราะมันจะช่วยคลายเครียดแล้วได้ประโยชน์มากมาย เราอาจจะมาเรียนรู้ความจริงของชีวิตนี้เพื่อความเฮงก็ได้นะคะ หรือเพื่อความปลอดภัยในชีวิตก็ได้เช่นกัน ดังนั้นจึงอยากจะฝากให้ทุกๆคนใช้ชีวิตในแต่ละวินาทีของตนเองให้หมดไปกับการ พูดคิดทำในสิ่งที่มีสาระค่ะ อย่าไปฟังในสิ่งที่เขามาเป่าหู หรือคนคนนั้น มาปั่นหัวจนให้เราเกิดการผิดพลาดในชีวิตกันเลยค่ะ เจนจิฝากไว้ให้คิดกันนะคะและอยากให้ทุกท่านได้มีความสบายตาสบายใจ ถึงแม้ว่าวันนี้แดดมันจะร้อน ก็ตามเจนจิก็ มีความตั้งใจมีพลังที่จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากแด่กัลยาณมิตรกันทุกๆท่านค่ะ ขอให้ได้ ฟังกันชื่นชมกันอย่างมีความบันเทิง พร้อมทั้งเรียนรู้ไปในตัวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ